เปิดดวงชะตาราศีพิจิกนะครับในเดือนธันวาคม 2567 นี้นะครับ คลิปนี้สามารถรับชมได้ทั้งชาวราศีพิจิก รวมไปถึงผู้ที่ผูกลัคนาแล้วได้ลัคนาพิจิกด้วยนะครับนะใครลัคนากำเนิดอยู่ที่พิจิกเนี่ยก็ดูได้เช่นเดียวกันนะครับในช่วงปลายปี 67 นะครับเดือนธันวาคมส่งท้ายปีเนี่ย พิจิกเนี่ยต้องบอกว่า ก็ดียังไงก็ยังดีอย่างนั้นอยู่ <laughs> ถ้าช่วงที่ผ่านมานะ มันจะต้องมีเรื่องดีๆนะเกี่ยวเรื่องของ เรื่องงานเรื่องเงินนะครับมันต้องมีนะครับเรื่องโชคลาภนะบางคนก็จะมีนะครับเพราะว่าทั้งดาวโชคลาภนะครับดาวเกี่ยวกับการงานนะครับ ดาวการเงินเนี่ยก็สถิต ค่อนข้างดีกับดวงชะตา นะครับ ดาวการงานอ่ะไหนๆพูดเรื่องการงานแล้วเราไปเจาะเรื่องการงานก่อนนะครับ ในครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะดาวการงานยังทับลัคนาราศีและอยู่ร่วมกับดาวพุธนะครับอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ด้วยนะครับก็ค่อนข้างที่โดดเด่นเอางี้ดีกว่าโดดเด่นเรื่องการงานไม่จะเป็นงานในองค์กรนะคนที่มี บริวารมีผู้ใต้บังคับบัญชานะครับก็จะโดดเด่นหรือแม้กระทั่งคนที่ทำธุรกิจการค้าการขายต่างๆก็จะมีความโดดเด่นนะครับอาทิตย์กับพุธเนี่ยได้คู่จักรพรรดินะบางทีเนี่ย ก็คือเวลาไปทำการค้าการขายเนี่ยคุณก็จะได้รับการไว้วางใจ มีเครดิตที่ดีมีความน่าเชื่อถือนะครับมีความสะดวกสบายนะค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ดูเป็นผู้นำนะในเรื่องของการเจรจาคำพูดต่างๆการค้าการขายค่อนข้างโดดเด่น นะครับแล้วศุกร์เองเนี่ยทับลัคนาราศีบางทีเนี่ยอาจจะอยู่ไม่ติดที่นะ อยู่ไม่ติดที่นะครับ ดาวศุกร์ไม่ได้ทับลัคนาราศีครับดาวศุกร์อยู่ในเรือนการเงินนะครับบางทีเนี่ยอาจจะต้องเดินทางและถึงจะได้สตังค์นะครับว่าดาวศุกร์มาจากเรือนวินาศวินาศคือการเปลี่ยนแปลงนะครับการเคลื่อนที่เพราะนั้นต้องอาจจะชีพจรรองเท้า นะครับต้องเดินทางนะก็ต้องเคลื่อนที่ต่างๆจนถึงจะได้เงินนะ มันซึ่งมันจะดีนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนไม่ได้อะไรยังไงนะครับก็จะมีช่องทางอื่นเข้ามานะครับเกี่ยวกับการงานเนี่ย ครึ่งเดือนแรกนะครับก็คือปกติดีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับได้มีโอกาสที่ดีๆในเรื่องของการงานโอกาสดีในเรื่องการค้าการขาย หลังจากวันที่16นะครับดาวการงานเป็นเทวีโชคในเดือนการเงินอันนี้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับถ้าเกิดคนทำงานประจำเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้เห็นผลอะไรมากนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ทำงานที่เงินเดือนเนี่ยไม่ได้ฟิกนะครับเช่นทำงานประจำก็จริงแต่ว่าอาจจะแบบมีคอมมิชชั่นเข้ามานะครับครึ่งเดือนหลังเนี่ยคอมมิชชั่นพุ่งเลย นะคอมมิชชั่นพุ่งเลยครับครึ่งเดือนหลังนะครับ ใครทำการค้าการขายนะครับจะเป็นช่วงที่ขายดีขายดีเป็นเทน้ำเทท่า เพราะดาวการงานเนี่ยเป็นเทวีโชค จะได้ออเดอร์ฟุกๆนะได้งานที่แบบเฮ้ยฟุกๆงานดีๆเข้ามาทำให้การเงินเนี่ยไหลลื่น ดาวการเงินก็เล็งลัคนาราศีอยู่นะครับนะแล้วก็ดาวโชคลาภ ก็คือดาวพุธเนี่ยก็ทับลัคนาราศีด้วยใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยโอ้โหรับทรัพย์ต้องบอกงี้พิจิกนะ ใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเตรียมตัวโกยรับทรัพย์ได้เลยในเดือนธันวาคมเนี่ยต้องบอกว่าโกยนะ ค่อนข้างดีนะครับดาวการงานจะส่งเสริมดีทำให้คุณมีเงินมากขึ้น นะครับ เรื่องของงานเนี่ยนะใครที่มีหุ้นส่วนคู่สัญญาเนี่ยก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆปรับให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับกับสถานการณ์ปัจจุบันหรือในเรื่องของการตลาดปัจจุบันใครทำธุรกิจแล้วมีหุ้นส่วนเนี่ยต้องคุยกันให้ดีนิดนึงนะครับ จริงอยู่ครับเขาอาจหุ้นส่วนเนี่ยเขาจะไม่ได้แบบโอเคกับเราทุกเรื่องหรอกแต่มันสามารถคุยกันได้ สามารถคุยกันได้หาจุดลงตัวร่วมกันได้นะครับใครทำการค้าการขายก็แล้วมีที่ปรึกษานะครับก็ ต้องเรียนให้ทราบนี้นึงว่าที่ปรึกษาช่วงนี้เขาก็อาจจะไม่ได้สามารถให้คำปรึกษาเรา 100% ได้นะครับก็จะต้องอาศัยความเป็น ตัวเราด้วยที่ปรึกษาด้วยแล้วก็คนนอกด้วยเข้ามานะครับดาวประจำตัวเราเนี่ยก็เป็นนิดก็คือเสื่อมบางครั้งเราเองก็ทำผิดพลาดเหมือนกันหรือบางครั้งเราเองก็มองไม่เห็นปัญหานะครับ ในดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับก็ เป็นจุลจักรแต่ถอยหลังอยู่ในเรือนคู่ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะขับเคลื่อนได้ช้าหน่อยนะครับอาจจะไม่ได้รวดเร็วแต่ข้อดีคือหุ้นส่วนของเราเนี่ย คนที่เป็นหุ้นส่วนเนี่ยดาวดวงนี้จะติดเป็นมหาจักรและจะเป็นเทวีโชคในวันที่5เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถมีตัวช่วยหุ้นส่วนคู่สัญญาของเราสามารถช่วยเหลือเราได้นะครับนี่คือจุดที่ดีเลยนะครับนะคราวนี้เนี่ยมันสอดคล้องกับเรื่องของการเงินนะครับดาวการเงินเนี่ยเป็นจุลจักรก็ถอยหลังนิดนึงแต่ข้อดีก็คือไงฮะ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวโชคลาภทับลัคนาราศีดาวโชคลาภเนี่ยเราไม่ดูเรื่องของหวยอย่างเดียวเราดูเรื่องของอาชีพเรื่องของจังหวะฟุกๆนะครับในเรื่องของเงินเงินทองทองด้วยปรากฏว่าพิจิกเนี่ย มีจังหวะฟุกมีจังหวะที่เหมือนจะได้ลาภแต่ลาภเนี่ยจะไม่ได้มาจากหวยไงอาจจะมาจากอาชีพของเราเพราะลาภะแปลว่าอาชีพด้วยนะครับคนค้าขายจะมีออเดอร์ฟุกๆเข้ามาทำให้ได้เงินมากขึ้น นะครับคนที่ทำธุรกิจนะต่างๆนานาเนี่ยการเป็นคนกลางตัวแทนนายหน้าก็จะโดดเด่นนะครับเป็นคนกลางแล้วได้กินคอมมิชชั่นที่ดีโดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนหลังคอมมิชชั่นจะกระฉูดเลยนะครับ คอมมิชชั่น จะพุ่งมากนะอย่างที่บอก นะครับ แต่ว่าคุณอาจจะต้องมีเรื่องของดึงเลยการปรับเปลี่ยนวิธีการนะไม่ใช้วิธีการเก่าๆจะต้องปรับเปลี่ยนไปใช้วิธีการใหม่ๆจะดีกว่าหรือจะต้องปรับเปลี่ยนในเรื่องของสถานที่มีการเดินทางเข้ามามีการเดินทางไปพบปะพูดคุยไปขายงานนอกสถานที่ไป present งานนะหรือว่าถ้าเกิดเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยอาจจะมีการจรเข้ามาไปขายตามสถานที่ต่างๆนะไปเปิดบูธออกบูธเปิดร้านต่างๆนะตามสถานที่ต่างๆแบบนี้ จะยิ่งเด่นนะจะทำให้มันสมรูปดวงนะครับไม่อยากให้อยู่เฉยๆชาวราศีพิจิกเนี่ยถ้าเกิดคุณเคลื่อนที่ได้คุณเดินทางได้อย่างเงี้ยถือว่าดีถือว่าสมรูปดวงให้พยายามเดินทาง พยายามที่ไม่อยู่กับที่นะครับแล้วมันจะดีกับดวงชะตาในเดือนธันวาคมนี้นะครับนะก็ดีเรื่องของการเงินยิ่งเดินทางยิ่งได้เงินบอกอย่างนี้เลย จะไปไหนก็ได้ไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศอะไรแล้วแต่นะครับยิ่งไปแล้วเนี่ยไปค้าขายไปทำงานไปทำธุรกิจอันนี้ยิ่งสอดคล้องกับดวงดาวเลยนะครับก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยมีโอกาสเรื่องของการเงินมากขึ้นนะครับ นี่คือเรื่องของการเงินนะราศีพิจิกก็ไม่ธรรมดานะ เขาโดดเด่นอยู่นะครับ ต่อมาเนี่ยมันเป็นเรื่องความรักเนาะ ความรักเนี่ยสำหรับคนมีคู่เนี่ยอ่ะข้อแรกเลยมันยังมีความมั่นคงอยู่แหละนะครับไม่ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามแต่มันมีความมั่นคงแต่ก็มั่นคงอยู่ในความสั่นคลอน นะงงไหมนะมั่นคงอยู่ในความสั่นคลอนก็คือว่ามันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณแก้ปัญหาไปคุณพูดคุยด้วยเหตุผลมีสติต่อกันประคับประคองกันไปไม่ใช้อารมณ์แบบนี้มั่นคงอยู่ได้เรื่อยๆนึกออกไหมแต่ถ้าเกิดเมื่อไรคุณขาดเหตุผลนะครับ มันจะกลายเป็นว่ามันไม่มีตัวช่วยแล้วนะถ้าคุณขาดเหตุผลเนี่ยดาวพฤหัสบดีถอยหลังเนี่ยขาดเหตุผล ดาวมฤตยูจะทำงานทันทีเลยมฤตยูคือการเปลี่ยนแปลงนะเพราะนั้นคนที่มีคู่เนี่ยก็จะต้องใช้เหตุใช้ผลใช้สติ ใช้ความรอบคอบ เพื่อประคับประคองในชีวิตคู่ ถ้าคุณสามารถใช้สิ่งนี้ได้ ไม่เกิดเหตุอะไร สบายๆแต่ถ้าเกิดวันไหนคุณใช้อารมณ์ คุณใช้พระราหูมาแทนเนี่ยคุณลืมดาวพฤหัสดาวแห่งเหตุผลแล้วก็สติปัญญา ถ้าคุณใช้พระราหูมาแทนเนี่ยรับรองพังแน่นอน นี่แหละครับสิ่งที่บอกว่าเป็นความมั่นคงที่อยู่ในความสั่นคลอนหรือเปราะบาง นะครับมันจะมีอารมณ์นี้อยู่นะครับสำหรับพิจิกเนาะในส่วนตัวของคุณเองเนี่ยหมอแม่นก็ต้องเรียนตามตรงว่าเมื่อดาวประจำตัวเนี่ย ตกเป็นนิจหรือว่าเสื่อมเนี่ยบางครั้งบางทีเนี่ย ไอ้ความผิดที่เกิดขึ้นหรือปัญหาที่เกิดขึ้น มันก็มาจากตัวเราเองนะ มันก็มาจากตัวเราเองนะครับอันนี้หมอแมนไม่ได้มาต่อว่าชาวราศีพิจิกหรืออะไรนะครับหรือมาชี้แบบมูลความผิดอะไรต่างๆไม่ใช่ แต่ว่านะครับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นน่ะ คนส่วนใหญ่อะ มักจะเป็นไงชี้ ไปที่คนอื่น คนส่วนใหญ่แล้วไม่จำเป็นต้องเป็นราศีพิจิกหรอก คนส่วนใหญ่จะชี้ไปที่คนอื่นมันน้อยคนที่เราจะชี้มาที่ตัวเอง นึกออกไหม คนส่วนใหญ่ก็จะมองความผิดของคนอื่นมาก่อน นะแต่เราไม่ได้มองความผิดของตัวเองสักเท่าไหร่เราจะลืมมองไป นะหรือเราอาจจะแบบมองเห็นแล้วแต่เราไม่ยอมรับใช่ไหม บริบทอย่างนี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิก แล้วก็ลัคนาพิจิกเนี่ยณขณะนี้ คนอาจจะมีอารมณ์แบบนี้ที่แบบว่ารู้สึกว่าฉันไม่พอใจเลยคู่ของฉันเนี่ยทำไมเขาต้องทำผิดอย่างโน้นอย่างนี้เขาต้องทำไม่ดีโน่นนี่นั่นแต่บางทีไอ้ความผิดพลาดอะไรต่างๆอาจจะเกิดจากเราเองก็ได้ ถ้าไม่ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กส่วนน้อยนะครับก็อย่าลืมแบบมองมาที่ตัวเองนะครับว่าเรา ทำอะไรผิดหรือว่าเราผิดพลาดตรงไหนเนาะก็แก้ไขซะเพราะดาวประจำตัวมันเป็นนิจอะนิจจะคือเสื่อมนะครับมันก็ต้องมีอะไรที่เราผิดพลาดบ้างแหละมันจะไม่มีไม่ได้นะครับดาวเขาฟ้องอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามพูดคุยกันด้วยเหตุผลประคับประคองไป ด้วยความที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในเรือนคู่ครองหมอแมนคิดว่าถ้าเกิดเราพยายามนะปรับจูนแล้วพยายามพูดคุยแล้วนะพยายามที่จะปรับตัวนะครับสามารถที่จะ ยืนยงอยู่ได้นะในความสัมพันธ์นะไม่ถึงขนาดเลิกลาแต่ถ้าเกิดเมื่อไรคุณไม่พยายามปรับตัวแล้วคุณใช้อารมณ์อย่างเดียวใช้ ความโมหะจริตอย่างเดียวเนี่ยด้วยราหูเขาก็ตรีโกณกับอังคารดาวคู่ธาตุลม นะมันมีสิทธิ์ที่สติคุณจะหลุดไงแล้วถ้าคุณใช้อารมณ์นำเนี่ยพังแน่นอน พังนะครับก็ต้องระงับ สติอารมณ์ซะหน่อย <laughs> นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องของความรักนะครับความรักของคนมีคู่ประมาณนี้ส่วนความรักของคนโสดนะครับถามว่ามีโอกาสเจอไหมมี ดาวปุตตะเนี่ยเล็งลัคนาราศีในเรือนคู่นะครับมีโอกาสเจอครับคราวนี้ดาวคู่เนี่ยเขาเป็นมหาจักรนะในวันที่5จะจรเป็นเทวีโชคเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะแบบเจอแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะตัวเราก็แสวงหาตัวเขาก็เข้าหามีโอกาสที่จะ spark กันแบบปิ๊งปังปิ๊งปังเลยนะ มีโอกาสที่จะรวดเร็วอยู่เหมือนกันนะราศีพิจิกนะ <laughs> ปุ๊บปั๊บรับโชคนะ มีโอกาสนะครับแล้วก็ต้องเรียนอย่างนี้ด้วยนะครับว่าขออภัยขออนุญาตนะครับมีโอกาสที่มันจะลึกซึ้งที่มันจะเกินเลย และจะมีผลพวงนะครับต่อเนื่องไปถึงปีหน้า ระวังในเรื่องของ เอางี้ละกัน ถ้าเกิดว่าใครอยากมีบุตรอ่ะ มันก็มีโอกาสที่มันจะสุขสมหวังด้วยแหละนะครับแต่ถ้าใครยังไม่พร้อมคุณต้อง ป้องกันตัวดีๆนะ คุณต้องป้องกันตัวดีๆนะ ดาวปุตตะเนี่ยเล็งลัคนาราศีนะครับราหูอยู่ในภพปุตตะด้วยนะครับดาวความรักเป็นเทวีโชคด้วยโอ้โหหลายๆอย่างเนี่ยมันเข้าเกณฑ์กันหมดเลยนะครับคือถ้าคุณเจอใครแล้วคุณรู้สึกว่า คุณอาจจะรู้สึกดีอ่ะรู้สึกว่าเขาใช่นู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับอาจจะปล่อยตัวปล่อยใจเนาะถึงขนาดที่ว่าอาจจะมีการตั้งครรภ์ในอนาคตได้นะครับต้องลักษณะนี้เลย นะก็ต้องบอกว่าถ้ายังไม่ชัวร์ อย่าเพิ่งปล่อยตัวปล่อยใจขนาดนั้นนะครับต้องป้องกันด้วยนะถ้ายังไม่ชัวร์นะเป็นคนที่เจอกันใหม่ๆอะไรแบบนี้ นะครับก็นะดูแลตัวเองป้องกันตัวเองซะหน่อยนะครับบางทีมันอาจจะเพราะว่ามันดาวเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะแบบนะ เรื่องของ บุตรหลานบริวารจะมาโดยปุ๊บปั๊บนะ มาโดยไม่ทันตั้งตัวมันมีเรื่องแบบนี้อยู่นะครับ ก็เตือนกันในฐานะโหรในฐานะคนที่ดูดาวเนาะไม่ได้อยากจะไปละลาบละล้วงอะไรนะครับถ้าเกิดแบบฟังแล้วระคายหูหรือรู้สึกไม่ดีขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าก็ต้องทายตามดาวเนาะ แล้วก็ ต่อมาในเรื่องของ สุขภาพและอุบัติเหตุนะครับ ชาวราศีพิจิกเนี่ย มันต้องระวังอยู่แล้วถ้าบอกงี้เพราะดาวประจำตัวคุณเป็นนิดเนี่ยเสื่อม บางทีเรานี่แหละอาจจะไม่ระวังนะ บางทีก็เดินไปเตะขอบโต๊ะขอบตู้ขอบเตียงชนนู่นชนนี่หรือว่าขับรถเนี่ยขับไม่ระวังไปชนคนอื่นชนชาวบ้านเขาหรือไปชน เสาเสาอะไรพวกเนี้ยนะขูดขีดเฉียวชนเบียดฟุตบาทมั่งอะไรมั่งคือบางทีมันเกิดจากเรานะ <laughs> หรือไม่ได้เกิดจาก การกระทำของเราหรอกแต่ว่าอาจจะเป็นพวกยวดยานพาหนะของเราหรืออุปกรณ์อะไรต่างๆที่มันชำรุดนะครับทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยก็คือดาวพระราหูราหูเจอมฤตยูบางทีเนี่ยรถยนต์นะครับที่เราขับเนี่ยอาจจะอยู่ในสภาพที่ไม่ดีไม่พร้อมนะครับอาจจะเกิดชำรุดเสียหายดาวอังคารเนี่ยเป็นนิดก็คือยานพาหนะของเราเองเนี่ยอาจจะไม่สมบูรณ์อาจจะเกิดชำรุดเสียหายหรืออาจจะเป็นเหตุนะทำให้มันแบบไปเกิดเหตุอย่างนี้ได้นะครับก็ต้องตรวจเช็คดีๆนะยิ่งช่วงเดือนธันวาคมหรือใครจะไปเที่ยวไหนหรือแบบช่วงปีใหม่เนี่ยคุณต้องตรวจเช็คสภาพนะครับยางเป็นยังไงน้ำมันเครื่องเป็นยังไงเครื่องยนต์นู่นนี่นั่นตรวจเช็คสภาพให้พร้อมนะครับมันจะได้เป็นการ จำกัด นะไม่ให้เกิดเหตุขึ้นนะครับหรือเกิดเหตุก็เกิดให้เบาที่สุดให้น้อยที่สุดนะครับดวงเนี่ยเขาบอกมาแล้ว 50% เนาะอีก 50% อยู่ที่การเตรียมนะรับมือของเรานะครับถ้าเกิดเราเตรียมดีแล้วนะครับเหตุอาจจะเกิดน้อยเกิดเบาแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เตรียมรับมือเลยดาวเขาบอกมาแล้วโดยพฤติกรรมเราก็ไม่ได้เตรียมรับมือด้วยเวลาเกิดเหตุมันอาจจะเกิดเหตุเยอะเกิดเหตุหนักก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของดวงดาวกับเรื่องของพฤติกรรมเราต้องคู่กันนะครับ นะประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องสุขภาพนะครับอาจจะมีบ้างนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวก็เป็นนิจคือเสื่อมและดาวมฤตยูดาวเจ็บป่วยเล็งลัคนาราศี บางทีอาจจะเจ็บ ปวดนะเนื้อตัวนะครับกระดูกและฟันอันนี้ระวังนิดนึงนะครับกระดูกกระเดี่ยวต่างๆกล้ามเนื้อเส้นเอ็นนะบางทีอาจจะกล้ามเนื้อหรือว่าภัยจากของมีคมภัยจากของแข็งต่างๆก็เพิ่มความระมัดระวังสักนิดนึงนะครับช่วงนี้ใครยังไม่มีประกันอุบัติเหตุก็แนะนำให้ไปทำ แนะนำให้หาทำเถอะไม่กี่ตังค์ไม่กี่บาท ทำแล้วเนี่ยถือเป็นการแก้ดวงแก้เคล็ดทำแล้วเนี่ยเป็นการพูดง่ายๆนะใช้ภาษาโหรเหมือนสะเดาะเคราะห์ให้ตัวเองนะ ต้องเสียตังค์ไปกับเรื่องของอุบัติเหตุก็คือการทำประกันนี่แหละ เนี่ยดีและในแง่ของความเป็นจริงทำไว้ประกันอุบัติเหตุนะก็เผื่อ เกิดเหตุอะไรขึ้นมาปุ๊บก็ได้ช่วย support ค่าใช้จ่ายเราใช่ไหมครับเพราะนั้นมันดีทั้งในเรื่องของความเชื่อดีทั้งในเรื่องของความเป็นจริงเลยนะการทำประกันอุบัติเหตุนะครับคุณทำที่ไหนก็แล้วแต่คุณเลยนะครับ ประมาณนี้เรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุนะครับต่อมาเนี่ยเรื่องของโชคลาภครับ พิจิกเนี่ยเอาง่ายๆนะ โดดเด่นทั้งเดือนโชคลาภนะอันนี้พูดกันแบบไม่อวยแต่ว่าพูดกันตามดาวตามตรง โดดเด่นทั้งเดือนในวันที่1เนี่ยก็โดดเด่นด้วยดาวพุธเนี่ยที่เขาทับลัคนาราศีพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภ ทับลัคนาราศีอยู่ก็โดดเด่นเลยใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ ไอ้วันที่1เนี่ยก็ถือว่าเด่นละ พอวันที่16อีก วันที่16เนี่ยดาวโชคลาภก็ยังทับลัคนาราศีอยู่ แต่จะเด่นกว่านั้นอีกเพราะว่าอะไร ดาวศุกร์เนี่ยจรเป็นปฐมเกณฑ์นะ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวโภคทรัพย์เนาะดาวศุกร์มาจากเรือนวินาศและมาจากเรือนคู่ มีโอกาสได้โชคจากการเปลี่ยนแปลงการ โยกย้ายต่างๆหรือโชคจากการเดินทางโชคทางไกลเห็นไหมวินาศเนี่ยมันแปลว่าการพลัดถิ่นถ้าคุณเดินทางนะไปซื้อสลาก ต่างถิ่นแดนไกลอันนี้จะเด่น ใครไปเที่ยวไกลๆไปซื้อสลากโดยเฉพาะใครไปเที่ยวภาคเหนือ ภาคอีสาน ให้คุณซื้อสลากติดมาด้วย เข้าใจไหม เพราะว่าโดดเด่นในเรื่องของ โชคทางไกลโชคไกลบ้าน โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยลองลุ้นดูเลยอันนี้วันที่16จะโดดเด่นนะพอสมควร พูดง่ายๆว่าในเดือนธันวาคมนี้ทั้งวันที่1และวันที่16ราศีพิจิกเป็นราศีที่โดดเด่นทั้ง2งวดเลยนะครับ <laughs> นะ เดี๋ยวไว้เราค่อยมาเจาะกันนะในคลิปโชคลาภที่หมอแมนทำให้ ชมในทุกๆงวดเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะกันตรงนั้นละกันนะครับ เอาละครับนี่คือทั้งหมดนะครับของดวงชะตาราศีพิจิกและลัคนาพิจิกในเดือนธันวาคม67หากท่านชื่นชอบและเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอแมนด้วยนะครับ พบใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ